สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โยคะ by BUD นะคะ ในวันนี้นะคะบุตรจะมาสอนท่าที่ช่วยเรื่องขาโก่งนะคะ ก็มีแค่ไม่กี่ท่า อยากให้เพื่อนๆไปฝึกกันทุกวันนะคะ ก็อาการจะค่อยๆดีขึ้น อาจจะช่วยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า มันจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ จะเป็นท่าอุ้มเด็กค่ะ ก็คือเราจะนั่งเหยียดขาออกไปตรงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับขาข้างหนึ่งเข้ามา เริ่มจากขาขวาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาศอกซ้ายมาพันไว้ ศอกขวามาพันด้าน เข่าไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วยืดหลังให้ตรงๆนะคะ เท้าขวาเฟล็กไว้นะคะ ให้นิ้วเท้าเฟล็กเข้ามาหาเข่าค่ะ หลังตรงหายใจเข้า หายใจออกแล้วหันขวา หนึ่ง สิบครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกหัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ทีนี้เปลี่ยนข้างค่ะ เอาขาซ้ายเข้ามาหลังตรงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกหันซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ทีนี้ เอาเท้าสองข้างเข้ามาประกบกันไว้นะคะ มือจับไว้ แล้วก็ฟลับขึ้นลงค่ะ หายใจเข้าออกนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่รู้สึกว่าทำท่านี้ได้ลำบากหรือว่าเข่ามันยังยกขึ้นมาสูงๆอ่ะ ก็ให้ฝึกท่านี้นะคะ เหยียดขาสองข้างออกไปแล้วนำเข่าขวาเข้ามา มือซ้ายจับเท้าขวาไว้ มือขวาจับเข่านะคะ หายใจเข้า หายใจออกแล้วเราพยายามหมุนเนี่ยนะคะ เข้ามาตรงกลาง เข้ามาตรงกลางนะ แล้วก็กดลง แล้วก็ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ลองหายใจเข้า หายใจออกกดลง ทำสิบครั้งเช่นกันนะคะ หรือว่ามากกว่าก็ได้นะ ก็มันทำบ่อยๆ มันจะลงไปได้มากขึ้นเองค่ะ ก็ทำสองข้างเลยนะคะ อ่า แล้วก็มาลอง butterfly ใหม่นะคะ มันอาจจะไม่ได้ลงไปสักทีเดียวนะคะ เราต้องหมั่นฝึกสม่ำเสมอนะคะ แล้วเราก็ฟลับขึ้นลงนะคะ ห้าสิบครั้ง อ่าสมมติว่าครบห้าสิบครั้งแล้วนะคะเราหายใจเข้าเปิดหน้าอกขึ้นยืดตัวให้ยาวนะคะ แล้วก็เราจะไม่ค่อมหลังนะหายใจออกแล้วก็โน้มตัวลงไปด้านหน้าแขม่วท้องนะคะแล้วยืดหน้าอกลงไปด้านหน้าได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะ หายใจเข้าออกค้างไว้ห้าลมหายใจ หายใจเข้าขึ้นมาค่ะ อ่าทีนี้นะคะท่านี้นะคะเป็นท่านี้บุตรเรียนมาจากครูเอกนะคะครูเอกสอนแล้วก็บอกว่าท่านี้จะช่วยกันขาโก่งนะคะคือมันจะกันให้ไม่ไม่โก่งไปกว่าเดิมหรือใครที่ขายังไม่โก่งนะคะถ้าเราหมั่นทำบ่อยๆขาเราก็จะไม่โก่งนะก็นอนลงค่ะแล้วก็เปิดแขนสองข้างออกไปค่ะจากนั้นนำขาขวาเข้ามาไขว่ขาซ้ายนะคะไขว่ห้างไว้ นะ ทีนี้หายใจเราเลื่อนสะโพกไปทางขวาเล็กน้อยนะคะหายใจเข้าหายใจออกเอาเข่า ถ้าเกิด เกี่ยวไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเราก็แค่อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกี่ยวได้ก็จะได้ผลมากกว่านะหายใจเข้าหายใจออกเอาเข่าไปทางซ้ายหันไปมองที่มือขวา ไหล่สองข้างติดพื้นไว้นะคะ ค้างไว้ หายใจเข้าออกนะคะสักพักหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะค้างไว้สักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ อ่าเสร็จแล้วหันกลับมาจากนั้นเราอย่าเพิ่งคลายขานะคะหายใจเข้าหายใจออกเอาเข่าสองข้างลงไปทางขวาแล้วหันไปมองที่มือซ้าย ไหล่สองข้างกดพื้นไว้ ค้างไว้อีกหนึ่งนาที สมมติว่าครบหนึ่งนาทีแล้วเราก็คลายออกแล้วก็สลับข้างค่ะขาซ้ายไขว่ห้างขาขวาค่ะหายใจเข้าเลื่อนสะโพกไปทางซ้ายเล็กน้อยหายใจออกเอาเข่าลงไปทางขวาหันไปมองที่มือซ้าย ไหล่สองข้างติดพื้นไว้นะคะ ค้างไว้หนึ่งนาที หายใจเข้ากลับมาหายใจออกเอาเข่าไปทางซ้ายหันไปมองที่มือขวา แล้วก็ค้างไว้หนึ่งนาทีหายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ โอเคคราวนี้ขึ้นมาค่ะคลายออกไปนะเสร็จแล้วเราลุกขึ้นมานะคะ ท่านี้จะเป็นท่าที่ช่วยยืดส่วนของแฮมสตริงนะคะ ก็ ยืนขึ้นมาแล้วก็ก้มตัวลงนะคะ แต่ว่าเราจะงอเข่านะคะ ให้ตัวติดหน้าขาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่หลังเราจะได้ตรงหายใจเข้า หายใจออกแล้วก็ยืดสะโพกขึ้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่ตัวยังติดหน้าขาอยู่ เราจะไม่เอาตัวออกมาแบบนี้นะ ใหม่ๆอาจจะยากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ยืดขึ้น แล้วยืดเท่าที่ยืดได้นะคะ ไม่ต้องฝืน ถ้าทำบ่อยๆแล้วมันจะดีขึ้นเองนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยืดขึ้น สอง สาม เราจะทำทั้งสิบครั้งค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ยืดค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกค่ะ ยืดได้เท่าไหร่เท่านั้นค่ะ โอเค ลดลงมาค่ะ แล้วเราก็นั่งลงนะคะ ท่านี้ก็จะยืดส่วนเดียวกันนะคะ จะเป็นท่าที่ง่ายกว่าสำหรับคนที่รู้สึกเวลายืนขึ้นทำแล้วมันปวดเมื่อยเกินไปก็เราสามารถนั่งทำได้ ทำทั้งสองท่าเลยก็ได้นะคะ หรือว่าทำท่าเดียวก็ได้ ทิ้งไว้ให้เป็นทางเลือกนะคะ เอาขาหน้าขาซ้ายมาติดตัว หายใจเข้าหายใจออกแล้วเราก็ยืดขึ้นให้ได้มากที่สุดค่ะ หายใจเข้าลงๆหายใจออกยืดขึ้นนะคะ สิบครั้งแล้วก็ค้างไว้ ค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกค่ะ ให้หน้าอกติดหน้าขาไว้นะคะ ยืดได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ ใหม่ๆอาจจะยังไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็สลับข้างทำเหมือนเดิมนะคะ มือสองข้างประสานไว้หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ยืดขึ้น สิบครั้งนะคะ ครั้งสุดท้ายก็ค้างไว้เหมือนเดิม หายใจเข้าออกค่ะ อ่า ทีนี้ท่าสุดท้ายท่านี้นะคะ สามารถทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ที่สมมติว่าเรายืนดูทีวีอยู่หรือว่าทำอะไรอ่านหนังสืออย่างเงี้ย เราก็มายืนติดกำแพงไว้นะคะ ก็จะช่วยดัดขาไปในตัว วิธีการก็คือนำส้นเท้าอะค่ะ ติดกันตัวติดกำแพงไว้นะคะ ส้นเท้าติดกำแพง จากนั้นหันเท้าออกด้านนอกนะคะ หันเท้าออกชี้ออกด้านนอกเฉียงออกไป แล้วก็ยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ยี่สิบนาทีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นท่าที่อยากให้ไปฝึกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บางท่าในท่านั่ง เช่นท่าที่เราโน้มตัวไปด้านหน้าอย่างนี้อาจจะมีอาการตึงหลังได้ ถ้าเพื่อนๆฝึกท่าเมื่อกี้ก็จะต้องคลายด้วยท่า Cobra Stretch นะคะ มือสองข้างไว้ที่ข้างหน้าอกนะคะ ศอกติดตัวหายใจเข้า หายใจออกแล้วยกตัวขึ้น แล้วลดลงหนึ่ง สอง สาม เราก็จะทำสิบครั้งเพื่อเป็นการคลายหลังนะคะ ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ หวังว่าจะช่วยได้ดีขึ้นนะคะ จริงๆเมื่อก่อนบุ๋ก็เป็นคนขาโก่งพอสมควรนะคะ แต่บุ๋ไม่ได้ถ่ายรูปไว้หารูปไม่เจอด้วย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลยจนเกือบจะตรงแล้วทีเดียวนะคะ ก็ลองไปฝึกกันดู แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองถ่ายรูปไว้นะคะ แล้วก็ฝึกดูสักสองสามเดือนอะไรเงี้ยต่อเนื่องทุกวัน แล้วมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าคิดว่ายังไงก็ต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยได้นะคะสำหรับผู้ที่ถามมาขอให้สุขภาพดีกันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย